ไหน สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ มา ใครจับมือหนูอะ
เออเพื่อนเพื่อนหนูเองนะคะเพื่อนจากห้องมห้าทับสิบค่ะ
อ้าวสนิทกับมาตังเหรอคะอยู่ห้องเดียวกันปะ
ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันค่ะแม่แต่ก็สนิทกัน
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อยู่มห้าห้าทับสิบ
ค่ะ
เพื่อนเก่าเหรอ
ไม่ได้เพื่อนที่มาสนิทกับหนูอะค่ะ
อ๋อผมสั้นๆน่ะเหรอคะที่จับมือหนูเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ถ่ายเลย นี่มัดผมเองเหรอ
ปล่อยผมเองค่ะ
ได้แบบนี้เหรอได้แค่นี้เหรอ
อันนี้อันนี้ค่ะแม่
เหรอโอ้โหมัดผมเอง
อุ้ย แล้ว
จะไปไหนเนี่ย
เอ่ม
ไปไหน
ไม่ไปดีกว่าค่ะอยากกลับบ้าน
จริงเหรอ ไม่กินอะไรนะ
ค่ะ
อะไรนะ
งั้นพาหนูไปเซเว่นได้ไหมคะอยากกินอยากกินขนมเซเว่น
อยากกินขนมเซเว่น
ค่ะ
ขนมอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ค่ะที่หนูอยากกินค่ะ
นี่ผ่านโรงเรียนตัวเองหัดไหว้บ้างศาลพระภูมิอ่ะ
อ๋อ อืมเราสับร้อนมากเลยอ่ะ
เออเล่นมาก
โอ้
หยุดพัก
ค่ะ อืม แม่คิดถึงคุณแม่
มาแม่ไม่เคยเห็นหวัดดีแม่เลย
สวัสดีค่ะ